นะคะแฟนสวัสดีนะคะ แฟนคลับของตงฟางซินแซนางพญาโหงวเฮ้งนะคะ เราจะมาบอกว่านะคะ คนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเวลาซินแสวิเคราะห์โหงวเฮ้งวิเคราะห์ยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของลูกค้านะคะที่มาวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะ อันแรกเลยนะ เราจะยึดหลักนะคะเทียนเหรินจีเหออี้นะคะ ฟ้าคนดินรวมกันเป็นหนึ่งเราจะวิเคราะห์วันเดือนปีเกิดนะคะ นั่นก็คือ วันเดือนปีเกิดและฤกษ์ยามนะคะ ก็คือเวลาที่คุณเกิดนั่นแหละคือเวลาพลังแห่งฟ้านะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์กัน ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ชะตาคนนะคะ นั่นก็คือตัวแทนของโหงวเฮ้งนั่นเอง ซึ่งตัวแทนหลักของโหงวเฮ้งนะคะ นั่นก็คือลักษณะของโครงหน้าใบหน้านะคะ ลักษณะแขนลักษณะขาลักษณะหูนะคะ แต่เวลาเราวิเคราะห์เนี่ยซินแสจะให้ถ่ายรูปนะคะ อยู่สามรูปด้วยกันก็คือหน้าตรงที่ชัดเจน หูซ้ายชัด หูขวาชัดนะคะ เพราะว่าในแต่ละส่วนนะคะ มันจะมีผลในการอ่านโชคชะตา เราจะเน้นการอ่านเรื่องของโครงสร้างอ่านเรื่องของชีปรานะคะ ในการวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะ เราก็จะประเมินว่าคนคนนี้มีลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างให้ดูค่ะว่าเวลาเราวิเคราะห์ตัวปาจื่อเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวปาจื่อก็คือหลักของโหราศาสตร์จีนนั่นก็คือตัวอักษรจีนนั่นเองนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์เพื่อประเมินว่าคนคนนี้โอกาสทางธุรกิจจะเป็นยังไงเกิดมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างโชคชะตาจะเป็นอย่างไร Destiny Chart เป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์กันผังอันนี้คือผังฉีเหมือนตุ้นเจียงนะคะ ที่ท่านขงเบ้งใช้ในการวิเคราะห์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เวลาเราวิเคราะห์โหงวเฮ้งเนี่ยเราทำยังไงกันบ้างนะคะนี่นะคะก็คือหลักการของการวิเคราะห์นะคะ เราจะวิเคราะห์ปีเดือนวันยามนะคะ ซึ่งลักษณะตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญมากมายเลยนะที่ใช้ในการอ่านโชคชะตานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราอ่านโชคชะตาค่ะ เราต้องเอาตัวดวงชะตามาเปรียบเทียบเนาะไม่ว่าเราจะวิเคราะห์คนดังโหงวเฮ้งนักการเมืองหรือใดๆก็ตามนะคะ การวิเคราะห์ที่ถูกต้องอะค่ะก็จะเอาดวงชะตาเข้ามาวิเคราะห์ด้วย แต่ตอนที่ซินแสวิเคราะห์โหงวเฮ้งนักการเมืองเนี่ยเราไม่ได้เอาดวงชะตาเข้ามานะคะ เรากำลังจะบอกว่าเวลาเราวิเคราะห์โหงวเฮ้งใดๆก็ตาม เราต้องใช้นะคะ ตัววันเดือนปีเกิดเป็นตัวแทนของปาจื่อนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของการวิเคราะห์ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อวิเคราะห์โหงวเฮ้งนะคะได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ของเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็จะได้เปิดหูเปิดตากันนะคะ ขอบคุณค่ะกับตงฟางซินแซนะคะ มีค่าใช้จ่ายในในทางออนไลน์อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ พบตัวอยู่ หนึ่งหมื่น บาท เราจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งเพื่อธุรกิจนะคะ แล้วก็ศัลยกรรม แล้วก็ดูจังหวะชีวิตว่าเราควรจะลงทุนอะไรปรับโหงวเฮ้งอย่างไรนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์จีนนะคะ กับตงฟางซินแซ ใครสนใจก็เม้นเข้ามาได้เลยค่ะ